สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ในวันนี้ครูตาก็นำสาระดีๆมาฝากนะครับ ซึ่งวันนี้ครูตาจะสอนนักเรียนเรื่อง กลอนสี่กลอนสี่มันเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามรับชมครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่าคำกลอนนั้นหมายถึงอะไร กลอนหมายถึงลักษณะคำประพันธ์ไทยที่ฉันทลักษณ์ประกอบด้วยลักษณะบังคับ3ประการคือ คณะจำนวนคำและสัมผัส ซึ่งสัมผัสนั้นคืออะไรมันน่าสงสัยจริงๆนะครับ สัมผัสคือลักษณะบังคับที่ใช้คำที่มีเสียงคล้องจองกันนั่นเอง 1. สระเสียงเดียวกัน ในกรณีที่เป็นคำไม่มีตัวสะกดนะครับ เช่นคำว่าตา สัมผัสกับปลา ตัวอย่างคำครับ ขา มา พา นา ชา สา อา ตัวอย่างคำอีกเช่นเคยครับ ใหญ่ สัมผัสกับคำว่าไป เช่นคำว่า ใส ใจ ไร่ ไถ ไก่ ไข่ แบบที่สองครับ สระเสียงเดียวกัน ตัวสะกดมาตราเดียวกัน กรณีที่เป็นคำที่มีตัวสะกดนะครับ บ้านสัมผัสกับคำว่า ขาน ตัวอย่างคำครับ พาน นาน สาร หาร ทาน คำว่าจับ สัมผัสกับคำว่า รับ เช่นคำว่า นับ กลับ พับ สับ ฉับ กลอนสี่ หนึ่งบทมีสี่วรรค วรรคละสี่คำ ซึ่งการอ่านแต่ละวรรคนั้นจะแบ่งออกเป็นสองช่วงจังหวะนะครับ ช่วงจังหวะละสองคำ เรามาดูแผนผังฉันทลักษณ์กลอนสี่กันนะครับ คำสุดท้ายของวรรคแรก สัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สองครับ และคำสุดท้ายของวรรคที่สอง สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามครับผม กรณีที่มีตั้งแต่สองบทขึ้นไปจะมีสัมผัสระหว่างบทนะครับนักเรียนดูตัวอย่างนะ อันนี้คือหนึ่งบทแล้ว นักเรียนดูตามครูไปนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่สี่ในบทแรกจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทถัดไปครับ นักเรียนเห็นเส้นสัมผัสสีแดงไหมครับ นั่นคือสัมผัสระหว่างบทครับผม นี่คือใครให้ทายดู เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างกลอนสี่และให้นักเรียนทายนะครับว่าปริศนานั้นคือตัวอะไร เป็นสัตว์เจ้าป่า สง่างดงาม เสียงร้องคำราม เกรงขามทั่วป่า อย่าเพิ่งทายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำสัมผัสกันก่อนเนาะ คำว่าป่าสัมผัสกับคำว่าสง่า งดงามสัมผัสกับคำว่าคำราม และคำว่าเกรงขาม นั่นคือสิงโตนั่นเอง คำต่อไปครับใฝ่รู้ใฝ่เรียน หมั่นเพียรเขียนอ่าน เคารพอาจารย์ ไม่คร้านวิชา คำว่าเรียนสัมผัสกับคำว่าเพียร คำว่าอ่านสัมผัสกับคำว่าอาจารย์ และคำว่าคร้าน นั่นคือนักเรียนนั่นเองครับ อันนี้ยาวเลยทีเดียวนะครับ เจ้าสัตว์ตัวใหญ่มีใบหูยาว งานั้นสีขาว แวววาวสวยใส งวงยาวนุ่มนิ่ม กินอิ่มพืชใบ ลากซุงในไร่ คือใครให้ทาย เรามาดูสัมผัสคำกันนะครับ ใหญ่กับคำว่าใบ ยาวกับคำว่าขาวและวาว ส่วนสัมผัสระหว่างบท ใสกับใบ ใบกับไร่และใคร ซึ่งไม่ใช่ใครนะครับ นั่นก็คือช้างน้อยนั่นเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับกลอน4นะครับ ยังไงก็ฝากให้นักเรียนทบทวนความรู้อย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ